36,000แล้วครับ
หือ
36,000ผู้ติดตามเป็นสาม ใช่เหรอ มาแล้วนะครับ
ดาวเอาหม้อไปล้างเอาหม้อไปล้างแล้วเอาน้ำมา
ครัวคุณย่าสุภาพ
ไปเอาน้ำเข้ามา 2 ขวดก็ได้น้ำเปล่า มาใส่เลย
อันนี้ครัวย่าสุภาพครัวลำเพลินใช่ไหมครับ
ข้างทา จองครัวลำเพลินลูก
ครับ
ผู้ใดสิเป็นกุ๊กแม่บ่
แม่เป็นกุ๊ก
เป็นแม่เป็นคน
อ๋ออันนี้อุปกรณ์ลูกๆแต่ง
ค่ะ
เตรียมให้
ไว้ให้แม่
ให้น้องดาวมาเตรียมช่วยค่ะ
คุณย่าเป็นคนปรุงเองนะครับ
ค่ะค่ะ
เฮาสิได้กินน้ำเน่ามื้อแลง
ค่ะค่ะ
สิได้กินน้ำอีแม่
อืม
ต้องแม่นลูกๆได้กินแท้เด้
นี่ไงที่จะใส่เห็นไหมเนี่ย
เยอะแยะเลย
ไม่ใช่หมูนะเพราะว่าย่ากินหมูไม่ได้ต้องกินไก่ค่ะ
เป็นหนังไก่ใช่ไหม
กากไก่อร่อยนะ อืมแซ่บ จะแกงใส่กากไก่
ดูเครื่องแน่นๆนะ
อืม
ว่าคุณย่าสุภาพ
ใช่ใช่ครัวลำเพลินจ้ะ
ตัวลำ
พวกสัญจร
ว่าสัญจร
อืม
โอ้ยวันนี้เมนูเฮ็ดหยังกินเนาะ
อันนี้คือหม้ออะไรครับ
ข่อยยายแหลมบ่ได้ว่าแถวแถววะบ่ข่อยยายแหลมบ่ได้แถววะ
ผัดหน่อไม้นะครับ
ข่อยมึงในเสียงอีสาน
ตัวไหน
มึงของเจ้าทุกคืนทุกคืนก่อนสิ
หาแต่หน่อไม้
ใส่อะไรใส่หน่อไม้ดองเหรอ
นอน จ้า
อะไร ผัดหน่อไม้ครับ
ใส่หน่อไม้ดอง
สวัสดีพ่อแหลมนะ
มามามา มาถ่ายรูปให้แน่ เอาถ่ายให้แน่
ได้ครับ
จ้า
คุณแม่
เปิดบอกให้แน่เรียนหน่อย
ได้ FC พ่อแหลมนะครับ หนึ่ง
เปิดบ่ได้หมวกมันเป็นกำบัง หมวก
ครับ
ยังพ่อ
เมื่อไรมาถึงเราหาอยู่ดิ เรียนกันเลย แต่มาทำ ผมมาจะบ้านนี่แหละเอาไปถึงบ้านเรียกกันนะ
เอาสากกับโคกเอาค่ากันอ่องรองอยู่หั่นล่ะ <laughs> โอ้ยลูกสาวกระดาษจะเป็นโพดให้
อากาศร้อนพี่น้อง
สากกับโคกก็คากันอ่องรองอยู่นี่
หาแนวกินไหมสาวอ้น หาแนวกินไหม หาลูกสาวเลยล่ะ
เออ ล้างค่ะ ล้างผักแล้วก็ซาวใส่ถุงไปเลย
หอมหอมจะหน่อยนึงก็เนี่ย
หอมหยังอะลูก
หอมหอมหอม
โอ๊ย
คุยกับ
คุณย่าสุภาพคุณย่าสุภาพนี่สวยตลอดในคลิปแต่ละคลิป
ค่ะ
ซ่อนเนาะพี่น้องโอ้โห
บ่ทันได้อาบน้ำอยู่
แม่เคยอ้วนกว่านี้บ่
บ่ค่ะ
ทำนี่ตลอด
ประมาณ ตอนนี้คือ49 48อย่างอ้วนก็บ่เกิน50ประมาณนี้
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณ48
8บ่
48แต่ก็ไม่อ้วนเกินนี้นะ คือตอนนี้เรามีอายุแล้วเราเฒ่าแล้วก็ต้องประมาณนี้ มันเพิ่มก็บ่เพิ่มบ่เพิ่มหลาย
เก็บเสื้อผ้ากำลังกลับ
สารเฮาอะไรใด
เอาสิไปไสอีสาน
สิหนีกลับบ้าน
อีสานอีสานหลังฮ้านนี่บ่
สิหนีกลับบ้าน
เออโอ้ยเนาะ ไปอีสานหลังฮ้านเลยเหรอ <laughs> เอาล้างผักไว้ก่อนลูกล้างผักแล้วก็ใส่ถุงไว้ เออใส่ถาดไว้ที่เขาเทออกเบิดนั่นล้างพร้อมกันเลยเฮาสิใส่พร้อมกัน ล้างแล้วก็ใส่ถาดไว้คือเก่าดอกเฮาก็เทน้ำออกแล้วเฮาก็เอาน้ำไปข้างหม้อเลยจ้ะ น้องสิไปเอาอันน้ำยานางมาตำพะนะตำถ่า แต่ว่าเฮาว่าถ่าดอก นั่นมาแล้วเอาตำตำไปล้างแล้วก็ตำ ล้างแล้วก็ตำตำเลยลูก มันใช่หรือเปล่าน่ะมันใช่ย่านางไหมนั่น <laughs> เออ เฮาข้างหม้อถ่า
เพราะว่าไม่คนเลยจะไม่ใช่สิมักแม่เพื่อมันจะนามันอ่อนตอนแห้งบ้านเจ้าของบ่ค่อยมี
มันรู้จักย่านางอยู่
บ้านอ้ายไปเป็นไงอ่ะ
อะย่องหมดนั่นล่ะ ล้างๆแล้วก็ย่องย่อง
อย่าด่านะเล็บมันจะดำ เล็บพี่ดำ ขึ้นเป็นบ่งามเด้
ดำเฮาก็ล้างได้ดอกบ่เป็นหยังดอก เอาเครือมันออกเอาเครือมันออกเอาแต่ใบมันนั่นน่ะ ก็เลยสิพากูเว้าภาษาหยังดอกสู
พี่ดิมบ่ดำนะ พี่ดิมแม่นบ่ พี่ดิมแม่นบ่
แม่นหนักว่าแล้ว
สิเว้าภาษาหยังดอก <laughs> เอาน้ำอันนั้นแจอันเอาน้ำอันนั้นนั่นใส่จักขวดหนึ่ง ล้างน้ำนี่แล้วก็เอาน้ำใส่ขวดหนึ่ง
คือกระเด็นล่ามแบบ
สิแกงใส่อันนี้แหละพี่น้องสิแกงใส่อัน หนังไก่ ข้างหม้อเลยลูก เอาแก๊สมาเอาแก๊สมา เอาแม่มายิงแก๊ส ใส่แนวยิงแก๊ส เอา เปิด หมุนตัวใด ซ้ายหรือขวา เอาก่อน เปิดอยู่ได้หรอ คือบ่าบ่เปิดแห้งบ่
เอาคุมเหลือง
ฮะ
คุมเหลืองลง
บ่
อ๋อมันก็บ่ติด กดลงแห้งๆแค่เดียวแม่
โอ้ยบ้านข่อยบ่ได้กดยากว่าแต่เปิดหัว แน่ก็มาติดอีก เอา
โอ้เปิดแก๊สให้ยายลูกอ๋อ
มาเร็วๆ อุ้ยเอาใจยากเว้ย มันเบิดแล้วติแก๊สอ่ะ
น้อยแล้วสั่นล่ะ
บิดบิดแม่ลูกบิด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 แล้วก็ย่องบิดบิดแล้วก็ย่อง บิดเลยปั้นแล้วก็บิดบิดคือจั่งเราซักผ้าน่ะ บิดไปบิดมา
เออละ เฮ้ให้เฮ้หาเทียบแม่
แล้วก็บิดบิดไป เอามาใส่อีก ใส่หมดเลย ออกไปนี่ออกไปไฟ ย่านาง หมุนหมุนย่องย่องแล้วก็
บ้าน บ้านหนูเอิ้นใบยะนาง
ย่องย่องแล้วก็บุบิดไปบิดมาบิดมาบิดไปไหม บิดไปบิดมาบิดมาบิดไป
มันบอกอันใหญ่
เออหมุนหมุนบิดไปจั่งซั้นแม่ดาวบิดบิดคือเธอบิดว่าหั่น เออนั่นบิดแบบนั้น บิดไปบิดมาเดี๋ยวมันก็ออกเอง เออนั่นน่ะบิดไปจั่งซั้นล่ะลูก วิธีย่อง วิธีย่อง ย่องย่านาง จักผู้ใดพาเฮ็ดดอกผู้เฒ่าเก่าเนาะ
หนูก็เฮ็ดแบบนี้แหละแม่ บีบีก็แล้วก็อันนั้น
อืม
ยอง
ผู้เฒ่าสมัยเก่า ย่องให้มันเหนียวๆให้มันออกหลายๆ
ดาวเอ้ย
โอ้ยยากเนาะแม่เอ้ย
โอ้หนูคือยากฝนตกค่ำแท้
โอ้ยอย่าไปท่วงมันเถาะ
โอ้สกระได้เอาผ้ามาคลุมซะเด้
อันนี้เป็นย่านางนะคะ ย่านางจะแกงอุจจาระเหล็ก โอ้ยปวดโพดเนาะหัวแต่เสด็จลงรถเนาะคุณหญิง
โอ้ยปวดขาตัวคุณแม่
เป็นหยังขาเป็นหยัง
ก็ยังว่าขาบวมมันเป็นดอง
ตัดมันออกซะเปียง
ยังว่าบวมแล้วก็เป็นไข้แล้วนี่
<laughs> ตัดมันออกซะบ่ต้องย่าง
แม่นยังว่านล่ะ
<laughs> สนุกสุขสำบายโพดเนาะ
โอ้โอ้โอ้ มดแดง
โอ้ยเนาะ <laughs>
มดแดงกัดหู
สนุกสุขสำบายโพดเนาะ
กัดหูใครแล้วมันไปกัดมันอื่นเลยแย่เลย
เอาไฟเฮาคือบ่ฮ้อน
มันล้มเจ้าจะหาแนวมากันบกแม่
เอาแม่นหยัง อย่านางบ่ได้ซื้อมาซั่นบ่ อย่านางบ่ได้ซื้อมาท่านเอาติ
บ่ ซื้อมาแล้วลืมไว้ร้านค้าพุ่นน่ะ
ตักเนาะ
เถียงกันกับลูกอยู่นี่ อำนาจก็ว่าแม่แม่ก็ว่าอำนาจ
อืม
ซื้อแล้วให้ถือพะนะอำนาจก็ว่าบ่ได้ถือ <laughs> โอ้ยข้อยละเงิดหลายพะนะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวคุณนายแม่ก็จะแกงแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่ง